นี่มันจะอัดอะไรวะเนี่ย แล้วเรายังเงียบทำไม
วันเวลาดีๆเหล่านั้น ภาพเดิมๆของเธอและฉัน เนี่ยเขาเออแต่ตรงมาร้องนี้เลยก็ได้นะได้อย่างนั้นนะ
เออร้องเลยไหมล่ะร้องเลยไหม
อืมใช่ใช่เพราะมันคนละมันคนละ channel อะไรใช่ไหม
ใช่
โอเค
เดี๋ยวนะ
เธอเป็นแค่วันดีๆเก่าๆเธอเป็นเพราะเธอแค่เห็นใจกันฤดูกาลได้แปลเปลี่ยนพันไม่ได้มีแค่ภาพเก่าๆ
คิดบอกน้องแล้วนะ
อืม เอาฮุกเอา verse แรกก่อนพี่เอาดนตรี เปิดเป็นท่อนร้องไอ้นี่ก่อนเลย พี่ว่าเปิดไปหนึ่งท่อนร้องท่อนร้องเลยนะไม่ต้องรอ intro เพราะครึ่งแรกมันไม่มีมันไม่มันไม่ต้องคอรัส
แค่ภาพเก่าๆ
อันนี้ใช่ไหม
มันจะเป็นแค่ภาพเก่าๆ มันจะเป็นแค่เรื่องเก่าๆ
เอาแล้ว
อะไร
นะ
เพลงพี่
ทำไม
โปรดหยุดวันเวลาเหล่านั้น
โอเค
จะเป็นเพราะเธอแค่เสียดายมันโปรดเธอโปรดปล่อยมือของฉัน